สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับพี่นนท์มาสอนพับดอกบัวแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มพับกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มพับกันเลย โอเคนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษ เอ สี่ มาสองแผ่นนะครับเป็นสีเขียวกับสีชมพูนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะมาพับสีชมพูก่อนนะครับ ให้เรามาวางในแนวตั้งแบบนี้นะครับผมแล้วก็จากนั้นนะครับพับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้เลย เล็งได้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับ โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เรานำกรรไกรมาตัดได้เลย ชึบโอเคครับผมอันนี้ไม่ต้องทิ้งนะครับผมเราไว้พับอะไรได้นะครับโอเคพอตัดมาแล้วนะครับผมก็จะได้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราพับสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับหนึ่งทบเปิดออกมานะครับผมเราก็พับอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่เล็งได้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับผม โอเค จากนั้นเปิดออกมานะครับให้เราทำการพลิกกลับด้านมานะครับผมจากนั้นพับครึ่งกระดาษทั้งสองข้างเหมือนกันเลย โอเคข้างนี้ได้แล้วเปิดออกมานะครับหมุนซ้ายทีหนึ่งนะครับผมจากนั้นก็พับครึ่งอีกหนึ่งทบนะครับ โอเครีด โอเคเปิดออกมานะครับผมพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นพลิกกลับด้านมาด้านเดิมนะครับปึ๊บนี่กดตรงกลางหนึ่งทีนะครับปึ๊บนี่มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับผมให้เราต้องการพับรวบเข้ามาในลักษณะนี้เลยนี่ก็จะได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ โอเคจากนั้นรีดซ้ายรีดขวานะครับผม นี่พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพลิกกลับด้านนะครับหนึ่งทีปึ๊บนี่มาวางในลักษณะนี้นะครับเหลี่ยมให้อยู่หันหน้าเข้าหาเราแบบนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมเราจะเอากรอบด้านบนทั้งสองข้างนะครับพับเข้ามาชนขีดตรงกลางนะครับผมพับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้นั่นเอง ปึ๊บนี่เหลี่ยมข้างล่างก็ชนกันเหมือนเดิมนะครับ โอเคทำการรีดได้เลยนะครับผม ทั้งสองข้างเลย โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราพลิกกลับด้านมานะครับข้างนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยครับผม ง่ายๆนะครับดอกบัวพับไม่ยากนะครับ โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราเปิด ด้านขวานะครับผมแผ่นหนึ่งนะครับแล้วก็พับไปด้านซ้ายแบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เราพลิกกลับด้านนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับเปิดด้านซ้ายมาหนึ่งแผ่นนะครับผมนี่แล้วก็พับไปด้านขวาปึ๊บนี่เฮ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาขอบด้านข้างทั้งสองข้างนะครับพับเข้ามาด้านในนะครับ ให้เราทำการพับเข้ามาชนเส้นด้านในนะครับผม ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการรีด โอเคนี่พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราดึงกระดาษแผ่นที่พับเข้ามานะครับดึงเลยเส้นกลางไปนะครับผมนี่ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับผมเลยมานะครับ นี่ ให้มันเลยในลักษณะนี้นะครับผมแล้วเราก็รีด ปึ๊บนี่นะครับผม พอเราพับกึ่งกลางได้แล้วนะครับผมเราก็ยกเลยขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับมันจะเลยกระดาษมันจะเลยมาครึ่งเซนติเมตรนะครับผมให้เราพับแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ โอเคข้างนี้ได้แล้วเราก็เปิดออกไว้ก่อนนะครับผมจากนั้นก็พับข้างนี้ได้เลยนะครับ โอเคนี่พอเราพับกึ่งกลางได้แล้วนะครับผมแล้วก็เอากระดาษนะครับ นี่พับเลยขึ้นมานะครับผมครึ่งเซนติเมตรนะครับ นี่โอเคจากนั้นเราก็รีดได้เลยนะครับ รีดอีกหนึ่งรอบปุ๊บโอเคนี่เห็นไหมมันจะเลยขึ้นมาครึ่งเซนติเมตรนะครับจากนั้นเราก็พับอันนี้เข้าไปเลยปุ๊บนี่ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผมให้เราพับแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับพลิกกลับด้านมาปุ๊บข้างนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผม โอเคครับผมนี่ตอนนี้เราพับได้ทั้งสองข้างในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะเปิดรูด้านซ้ายนะครับผมนี่ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายมือนะครับผมเปิดรูนะครับปึ๊บนี่จากนั้นนะครับผมเราก็เอาอันนี้นะครับเราก็สอดเข้าไปเลยนะครับผม สอดเข้าไปข้างในนะครับปึ๊บนี่ นี่โอเคนะครับผมแล้วเราก็ทิ้งไว้ในลักษณะนี้เลยนะครับพลิกกลับด้านมานะครับด้านนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับผมให้เราเปิดด้านซ้ายนะครับ เปิดรูด้านซ้ายนะครับผมจากนั้นก็เอาด้านขวาเสียบเข้าไปได้เลย ปึ๊บ นี่โอเค โอเคครับผมก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมทั้งสองข้าง โอเคจากนั้นนะครับผมเราก็จะตัดตรงนี้นะครับตัดตรงเหลี่ยมนะครับผม เราก็จะตัดออกเล็กน้อยนะครับ ชึบนี่ เราจะตัดรูในลักษณะนี้เลยนะครับโอเคจากนั้นนะครับผมให้เราจับตรงนี้นะครับตรงที่เราสอดนะครับผมจับทั้งสองข้างนะครับให้เราดึงออกมาในลักษณะนี้เลยดึงมาแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็ใช้ปากเป่าเป่าตรงรูตรงนี้เลยนะครับผมที่เราตัดไว้นะครับเป่าได้เลย นี่เลยครับผมพอเป่าเสร็จนะครับมันก็จะพองออกในลักษณะนี้นะครับผมโอเคจากนั้นนะครับผมให้เราค่อยๆบีบนะครับ นี่บีบลงไปนะครับผม นี่ บีบด้านขอบนะครับ ปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้นะครับโอเคจากนั้นนะครับผมให้เราพลิกกลับมาปึ๊บนี่ จากนั้นนะครับผมเราก็ เอาดอกบัวนะครับผมบานออกในลักษณะนี้เลยนะครับผมทั้งสี่ด้าน ปึ๊บนี่บานออกในลักษณะนี้นะครับ นี่โอเคครับผมนี่ตอนนี้ดอกบัวเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ก็จะได้ในลักษณะนี้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ไว้ใส่ก้านนะครับโอเคเราได้ดอกแล้วเราก็วางไว้ก่อนนะครับผม โอเคจากนั้นนะครับผมเราเอากระดาษสีเขียวมานะครับกระดาษสีเขียวนี้เราจะทำก้านนะครับผม เราจะม้วนในลักษณะเดิมนะครับนี่นะครับผมเราจะเอานิ้วชี้ดันนะครับผมค่อยๆดันนะครับ ค่อยๆดันเข้าไปนี่มันจะเล็กมากนะครับผมเห็นไหม ค่อยๆดันนะครับผมในลักษณะนี้แล้วก็ม้วน นี่นะครับผมเราก็ค่อยๆม้วนเข้าไปนะครับ นี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผม ม้วนไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บนี่โอเคครับผมจากนั้นนะครับ เราก็นำเทปใสหรือว่ากาวก็ได้นะครับผมมาติดตรงนี้นะครับ ปึ๊บโอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็นำกรรไกรนะครับผมมาตัดตรงที่ที่เราติดไว้นะครับผมตัดกึ่งกลางเลยนะครับ ชึบ นี่ครับผมเราตัดกึ่งกลางนะครับผมเทปใสมันก็ยังพันตรงนี้ติดไว้นะครับมันก็จะแน่นนะครับผมนี่พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็พลิกดอกมานะครับผมเราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ นี่เสียบเข้าไปให้สุดเลยนะครับผมปุ๊บนี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมดอกบัวของเรานะครับก้านนะครับผมใครต้องการก้านยาวเราก็ตัดแบบยาวๆหน่อยนะครับอันนี้พี่นนท์ตัดสั้นไปนิดนึงนะครับผมนี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่อันต้นฉบับของพี่นนท์เนี่ยก้านมันจะยาวกว่านะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับดอกบัวกระดาษนะครับผมสวยๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ